สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC ของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายวันที่ 16 นะคะ มีนาคม 2568 เอ้า มื้อนี้มื้อหมานมื้อโชคตั๊วซั่นนี่คุณครูก็ได้เนาะ เดี๋ยวไปจัดการแน่นี่ <laughs> นะคะ มื้อนี้สายแหน่จักหน่อยนะคะ ทางบ้าน อุ้ย ลมแฮงแฮงค่ะ ย้านแต่ฝนตกนะคะ อากาศก็ร้อน แดดจังแวงด้านหลังเลยนะคะ คุณครูก็มาทักทายสายๆ กว่าจะแล้วเวียกนะ หดน้ำต้นไม้ ใส่ปุ๋ยนะคะ ไปสวนแหน่นะคะ หลายๆ อย่าง ไปจอบเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ล่ะนะคะเนาะ กะฝนตกมาให้ชุ่มฉ่ำ กะพอได้ซุ่มแหน่ บ่ได้หดต้นไม้หลายมื้ออยู่นะคะ แต่ว่าอยู่บ้านต้องหดได้ เพราะว่าอยู่ในกระถางนะคะ กะไปติดตาม มื้อวานนี้ไปเบิ่งหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ กะบ่ค่อยได้เบิ่งปานใดเด้ เพราะว่าคลิปเพิ่นไลฟ์สดน้องฮักแพงก็ไปเบิ่งอยู่เนาะ ตอนน้องฮักแพงเพิ่นอยู่ มันก็สิค้าง มันก็สิกระตุกนะคะ ไปเห็นมาลัยอันดาว <laughs> มาลัยดาวของพ่อเพิ่นเนาะค่ะ เฮ็ดไว้นะคะ ก็โอ้ เก่งเลย เฮ็ดมาลงมาลัยนะคะ น้องอิหยังก็เพชรจ้าก็ปิดเทอมแล้วมาเล่นนำวงหมอลำ จักหน่อยก็สิไปเป็นพระเอกน้อยดอก ผู้นี้ก็ได้เนาะ ก็ตามติดยายจ๋า ต้องเว้าตรงๆ ว่าแม่จ๋าคนเมืองอุบลนะคะ เพิ่นเป็นผู้สูงวัย แต่ว่า โอ้ มักหมอลำมาตั้งแต่น้อยเลย จนฮอดคุมื้อนี้ ตามติด โดยเฉพาะวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ ไปลงรถมา เพิ่นบอกว่าลงแต่รถมาเลยนี่ พ้อคนแรกก็คือน้องฮักแพง เข้าไปถ่ายรูป เข้าไปพูดคุยนะคะ เป็นหลักฐานไว้ให้ มาให้คุณครูเบิ่งนะคะ เพิ่นก็ แล้วก็ถ่ายคลิปน้องฮักแพงอยู่เทิงเวที เป็นเพลงโปรดของเพิ่นเลย เพลงอันนี้ก็ <laughs> รักขาดที่พระธาตุนาดูน เพิ่นว่าเป็นในไอดอลของเพิ่นเลยเนาะ มาเต้นแกว่งก้นดิกๆ อยู่ว่าซั่นนะคะ ก็ถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครู เดี๋ยวจะเอาไว้ให้เบิ่งถ่ายคลิปนี่จากฝีมือแม่จ๋า เพราะว่าบางทีมันก็เนาะ เพิ่นก็ถ่ายมาบ่ชัด แต่ว่าเฮาเบิ่งแล้วเฮาก็ประทับใจภูมิใจที่เพิ่นคิดฮอดคิดถึงว่า ส่งมาให้คุณครูทุกครั้งที่เพิ่นไปเบิ่งหมอลำนะคะ หลายๆ คนนะคะ แล้วก็ไปให้กำลังใจน้องเอกชนวรินทร์นะคะ น้องเอกชนวรินทร์ นี่คือลูกชายฮักลูกชายแพงของแม่จ๋าอีกผู้หนึ่ง กับคุณครูแมวเหมียวนำ คุณครูแมวเหมียวฮักแพงผู้ใดก็ฮักแพงนำกันกับแม่จ๋า เพิ่นก็ส่งภาพส่งคลิปมาให้นะคะ ก็ให้กำลังใจทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ ที่มีพ่อแม่ FC ที่เฮาตะกี้บ่ได้ฮู้จักกันกับเพิ่น ก็ฮู้จักกันเป็นในโลกออนไลน์ ก็ด้วยความฮักความแพงของตัวศิลปิน แล้วก็จุดเริ่มต้นจากตรงจุดนั้น จนกระทั่งได้มาฮู้จักกัน มาหากัน ครูแมวเหมียวกับแม่จ๋านี่ ฮู้จักกันในโลกออนไลน์มา 2 ปีนะคะ ใน 2 ปีเลยนะ เพิ่งมาเจอกันหว่างเดือน บ่ทันถึงเดือน หว่างเดือนก่อนนี่ หว่างเดือนกุมภานี่นะคะ ก็เจอกันนะคะ เจอกันเพิ่นก็มาหาคุณครู ก็ตามติดมาเบิ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์ มาเชียร์น้องฮักแพงนำกัน คุณครูมาเชียร์น้องเอกนำกัน แล้วก็ศิลปินอีกหลายๆ คน เพิ่นไปบัดนี้ ในเมื่อเห็นเกิดการเจอกันแล้ว ไปกับอิหยังก็ไปกับศิลปิน ลูกๆบ่ว่าจะเป็นแดนเซอร์แม้กระทั่งทีมตลก หรือแม้กระทั่งไผก็แล้วแต่ที่เห็นก็สิจื่อสิจำเพิ่นได้เนาะว่าแม่จ๋า <laughs> แม่ฮักน้องเอกว่าซั่นนะจริงๆก็เป็นแม่ฮักเอกหลายๆคนนั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นใส่เสื้อน้องเอกไปนะคะเพราะว่าคันเพิ่นว่าคันมีเสื้อฮักแพงนี่ก็สิใส่คือกัน <laughs> ว่าซั่นยายจ๋าว่าเพิ่นบ่มีเนาะผู้ใดให้มาก็ใส่นะคะก็ใส่กันเพราะด้วยความฮักความแพงเวลาไปเบิ่งเฮาก็เอาไปคือคุณครูแหละมีเสื้อไปครูก็ใส่สิไปมอบมาลัยไผก็ใส่ติ๊บด้านหน้าเวทีก็บ่เคยขาดสายนะคะที่เฮาเห็นที่เพิ่นมารับมาหยังนะคะหลายๆคนหลายๆครั้งนี่คือก็หนึ่งล่ะก็ต้องชื่นชมเพิ่นสุขภาพเพิ่นแข็งแรงนะคะแล้วก็ฮักแพงศิลปินทุกคนทุกท่านแล้วก็ให้กำลังใจอย่างถ้วนหน้าถ้วนตานะคะถือว่าให้เพิ่นเนี่ยก็สุขภาพแข็งแรงไปเชียร์หมอลำแบบนี้ดู๋ๆแล้วก็ให้เพิ่นหยังก็ได้ร่ำๆรวยๆคือคุมื้อนี้ยิ่งๆขึ้นไปนะคะก็เลยเพิ่นบ่อึดบ่อยากนะคะเพิ่นถึงได้มามอบให้ศิลปินเพราะฉะนั้นบ่ต้องแปลกใจว่าเป็นหยังจึงยืนอยู่หน้าฮ้านนะคะศิลปินทุกคนนี่เห็นแม่จ๋ามานี่ม่วนละมื้อนี้ได้หมานละล่ะนะคะส่วนหนึ่งก็ได้นะคะก็ถือว่าบ่ได้ขาดสายนะคะน้องเอกน้องฮักแพงน้องฟอร์ดจังซี่นะคะได้รางวัลตลอดหรือน้องโซเฟียถ้าเกิดไปพระเอกคุ้งพระเอกเข้มทุกครั้งหลายคนตลกได้เบิดตั้งแต่หัวหน้าคนพู้นละนะคะก็ดีใจว่ามีคนฮักคนแพงศิลปินนะคะก็คือหลายๆครั้งคือพอแสงเพิ่นไปเพิ่นก็ส่งคลิปมาให้มาเว้าถึงฮู้ว่าเฮาฮักเฮาแพงเพิ่นก็ส่งมาให้จังซี้นะคะก็ดีใจคุณครูก็ได้นะคะเดี๋ยวเบิ่งท้ายคลิปว่าเป็นแบบใดที่เพิ่นไปเบิ่งหมอลำเมื่อวานนี่โอ้ก็อึดอัดใจเด้เคลียร์ไปเคลียร์มาเบิ่งช่องใดก็บ่ได้ที่ช่องใดก็บ่ชัดจังซี้นะคะมันก็บ่ชัดบ่ได้เบิ่งไปเบิ่งไลฟ์สดก็บ่มีจังซี้นะเป็นลายๆเลยๆก็พอได้ฟังเสียงแม่นอยู่ดอกว่าเป็นเพลงเก่าแต่ว่าก็อยากฟัง <laughs> ก็อยากฟัง <laughs> เนาะอ่ะมื้อนี้ก็บ่มีการแสดงเดี๋ยวก็จะมีคอนเสิร์ตของน้องฮักแพงหรือของไผก็เฮาก็จั่งติดตามให้กำลังใจเพิ่นม่วนๆนำกันทุกมื้อทักทายให้ทุกคนโชคดีหมานๆเด้อหมานๆนะคะมีตัวใดตัวเด็ดตัวดีตัวเด่นตัวดังก็ให้มันเข้าวินนะคะคุณครูก็ให้กำลังใจนะคะเพราะว่าบ่แม่นทางของคุณครูปานใดในส่วนนี้นะคะทักทายให้กำลังใจนะคะให้ทุกคนโชคดีนะคะมันๆสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ
ที่อยู่สมัครสาวมาใช่บ่ถ้าใจคุยได้ยังมาลาบ่ถ้าใจคุยได้ยังมาลาบ่ไอ้ไม่เราให้สาวตา เป็นนักฟ้าเขาแต่งลงมาเทวดาเป็นแค่เป็นเดียว คนเลยว่าสาวก้มหน้าสาวยังก็บ่สนใจก้มหน้าสาวยังก็บ่สนใจหักไปซ้อมสาวแรกก็บ่มีหักลงเห็นบุญมาข้ามก็เดียวเจ้าก็เลี้ยวหน้าไปทางไปเที่ยวต้องสดมือรอพันยืนเคียงคู่เดินมาหัวใจนั้นพบกันมาที่จนเศร้าพบกันมาเสียจนเศร้า ฟังเสียงเอิญผู้สาวยอกเยอะเขาแค่สีแม่นางเอ้ยมีประคำมาเตียมาตกไอบัดเสามีบัดเสาผู้สาวขึ้นดูตนมีบัดเสาผู้สาวขึ้นดูตนดาวงานคนมาซอยมาละคนเดียมาซอยส่วน น้องคนดี ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับผม
เมื่อดอกไอว่าไงตกลงปรงใจเราไหมพอหน้ามนหมอลำใจดีไม่มีรองเล่กลอย่ามัวสับสนถึงจนก็จริงใจ ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำไม่ต้องกลัวรับรองว่าชัวร์มันคงตลอดไป ตาเป็นแผ่นฟ้าส่วนสิ้นดินสลายขออยู่เคียงกายกับเจ้าบ่าวฟัง ลำ พิเศษไปแม่ด้านหน้าเวทีนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ลอยคอยแฟนน้องนางเนื้อข้างในพบภาพในรุ่นวันน้องแขนฟังลำปีนี้อยู่ไหนพี่บอกมีแฟนฟังลำปีนี้อยู่ไหนพี่บอกมีแฟนอยากคน อยากอายเด็กสายมา ลมพัดมาวอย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 นายจะคอยกันมาฟังลำคืนเพ็ญหาคำไม่เป็นเพียรรวมมาบูชาเที่ยวกันเก่าวันเก่าคืนก็เข้าวันเชิญคงพันสัญญา อาทิตย์จะไม่ราลาแต่ทีนี้ที่ควงใจมาให้เห็นตำตาอำบับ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 เกินว่าเทียน สาวมาเพื่อความคนเนื้อ มือไม่สั่นวันนักมาลุดลอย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  หลอกให้น้องมาคอยและพบสาวงามอย่างนั้นหรือ เที่ยวงานทอดฟังลำกินตำปากพวกแหลมตำปาก ภาษาราคาพวกไม่เลยวางมือที่จำที่ เชื่อผู้ชาย หลายใจ ลมพัดมาไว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 หัวใจจะขาดเมื่อขาดนาดู หนาวหนาวทวีคูณสีน้องนางตาหนาวเอาไว้ เที่ยวงานพาตาแตงบ่มีอ้อนแหงลูกรักคงใจ โตลงน้ำไปกอดเต้าไว้ โตลงน้ำไปกอดเต้าไว้แค่ต้องความให้ไปกับมา นา ดู อาบอนพี่น้อง สาวสาวดังฟังคนเสือเมื่อไม่สั่นควันรักมาลุดลอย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  ลอยให้น้องมาคอยแล้วคนสาวงามอย่างกันนั้นหรือ เที่ยวงานผ่านลงลงที่จังหวะหุ่นแม่จังหวะ เจ้าสารภาพงามเอ่ยวางมือที่จำนี้เชื่อ ผู้ชาย ลายใจ ลมพัดหนาวไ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 วหนาวจนสะท้านเธอสะท้านหนาว หนาวหนาวหนาววิ่งคูนที่น้องยานทานหนาวบ่ไหว เที่ยวงานผ่านมาแสนบ่มีอ้อนแขนอกหักภูมิใจ ก็ลมหนาวใจก็สาวใหม่ ก็ลมหนาวใจก็สาวใหม่ น้องห้องให้ใจกระทาดาดวนน้องห้องให้ใจกระทา นา ดู
โอ้ยนางดีนะขอหอมแก้มสองเล็กสองสิพ่อได้อยู่บ่ขอหอมแก้มสองเล็กสองสิพ่อได้อยู่บ่สาวใดน้อหับปากว่าใดสิพ่อน้องแต่งงานบ่ต้องย่านเรื่องอื่นเด้อสาวบ่ต้องย่านเรื่องอื่นเด้อสาวขอมาสองเล็กสองเล็กขอหอมแก้มแน่แม่เจ้าผู้สาวแก้มเบิ่นเบิ่นแน่แม่เจ้าผู้สาวแก้มเบิ่นเบิ่นบังเอิญไอ้พอเสตาสองเบิ่นสาวเจ้าอยู่บ้านเขตทินแดนใดเจ้าอยู่บ้านเขตทินแดนใดแก้มคือข้าวคือนวลขักแก้มแน่นอนใจใส่หอมอย่าเป็นผัวกอดกายใจใส่หอมอย่าเป็นผัวกอดกายขั้นบุญหลายอย่าเป็นผู้โนออกผู้น้องสิหอมแก้มสุขคืนตื่นเมื่อเช้าไอสิลุกมาหอมมาแต่งงานยามใดไอสิหอมนั่นเออบ่แม่นหมอเดาเดลาบ่แม่นหมอเดาเดลาบ่ออกอยู่น้ำแก้มเศร้าหันนี้แก้มน้องก็เอิดแก้มอีหลีแก้มน้องก็เอิดแก้มอีหลีแก้มแบบนี้แก้มมันเงินบาทคำแก้มแบบนี้แก้มมันเงินบาทคำที่เมียงามต้องหาพี่กิ่งที่เมียงามต้องหาพี่กิ่งยามแก้มจะเป็นหัวเมาหัวเอากันนางไอที่สู้บ่เศร้ากันนางไอที่สู้บ่เศร้าคิดเห็นแก้มเจ้าไอที่สู้บ่ถอยใจลอยใส่ซองหัวแก้มใจลอยใส่ซองหัวแก้มได้แต่แนมแล้วบรรลายาให้แก้มผัวบ่ผัวนอกใจแก้มผัวบ่ผัวนอกใจส่วนแก้มมันใส่ผัวไปหาเขาจึงเอิ้นแก้มมันเงินครัวเขาจึงเอิ้นแก้มมันเงินครัวเขาอยากได้น้องลาละขอน้องแต่งงานการหอมแก้มไผกับบ่สำคัญการหอมแก้มไผกับบ่สำคัญหมอละไปเหตุการณ์เฮ็ดให้มีเงินใส่ เฮ็ดให้มี น้องเงินใส่ น้องเงินใส่ บอกเห็นหมอเดาเลยล่ะบอกเห็นหมอเดาเลยล่ะไว้ออกกันหาว่าเขียนเสื้อหันดีแกน้องเพื่อนแก้มปีลีแกน้องเพื่อนแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มมันเงินบาททำแก้มแบบนี้แก้มมันเงินบาททำดีไม่งามต้องพาขึ้น ดีไม่งามต้องพาขึ้นยามแก้มต้องหอมเอาหอมเอากันหนักไอ้สู้บ่เศร้ากันหนักไอ้สู้บ่เศร้าแค่แก้มเจ้าไอ้สู้บ่ถอยใจลอยใส่ซองพวกแก้มใจลอยใส่ซองพวกแก้มใจละแนมแล้ววันละยังไงอยากผัวไว้ผัวนอกใจอยากผัวไว้ผัวนอกใจสดแก้มเมื่อใส่ผัวปัญหาเขาจะเงินแก่มันเงินคือว่าเขาจะเงินแก่มันเงินคือว่าอย่าได้ต้องละนะขอน้องแต่งงานการหอมแก้มให้กับว่าสำคัญการหอมแก้มให้กับว่าสำคัญขอแล้วไปเหตุการณ์ให้มีเงินใส่ เฮ็ดให้มี น้องเงินใส่ น้องเงินใส่
โอ้ยห้องม่วนแท้